ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดปลาดุกค่ะ ผัดใส่พริกแกงพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นปลาดุกซะก่อนค่ะ แล้วก็สิเอาไปทอดให้แห้งๆเนาะค่ะ แล้วเฮาค่อยไป อ่าปรุง เครื่องค่ะพี่น้องคะ มาหั่นแล้วก็เอาไปทอดก่อนค่ะ อ่าเอาลงกระทะละค่ะ เอาลงกระทะแล้ว ทอดให้ แห้งๆเกรียมๆสักก่อนเนาะค่ะ แล้วเราจั่งสิไปผัดใส่ พริกแกงค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะปลาดุก ทอดแล้วแล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาเตรียมเครื่องค่ะ นะหั่นพริก หั่นกระชาย แล้วก็อ่าโหระพาเนาะค่ะ เด็ดโหระพาเตรียมไว้ค่ะ กระชายเราก็มาหั่นเตรียมไว้ค่ะ เพื่อที่สิใส่ อ่าผัดปลาดุกเราเนาะแก้คาวค่ะ อ่าได้เวลาผัดแล้ว เอาพริกแกงลงไปค่ะ ใส่น้ำมันใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ มื้อนี้เราสิผัดใส่ อ่ากะทินำค่ะ หลังจากที่ผัดพริกแกงแตกแล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำตาลใส่ชูรสคนอร์ ซอสปรุงรสแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็เราก็ซิมเบิ่งค่ะว่าได้รสชาติเฮาแล้วบ่ สูตรไม่ตายตัวค่ะพี่น้องค่ะ อ่ารสชาติก็พอดีแล้ว จากนั้นเราก็สิเอา อ่าปลาดุกที่เราทอดไว้ลงไปคลุกค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่ อ่านมจืดค่ะพี่น้องคะ นมจืดเนาะ ไม่ได้ใส่กะทิค่ะ อ่าผักที่เราใส่ลงไปเอ่อหั่นไว้ก็เป็นกระชายกับพริกก็ใส่ลงไปก่อนค่ะ ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วย นมจืดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายจิ๋มใส่นมจืดแทนกะทิค่ะ ใส่ได้คือกันเด้อค่ะพี่น้องคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ กะทิกับนมสดใช้ได้เหมือนกัน ขั้นตอนสุดท้าย ใส่โหระพาลงไปค่ะ เป็นมาแล้วแล้วค่ะพี่น้องคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยชัวร์ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ